สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Good Morning เช้านี้แพมไลฟ์สดโดยการทำกับข้าวเมนูอร่อยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน ไก่ ใส่ มันฝรั่ง ใส่แตงกวา ขั้นตอนการทำโดยละเอียดแพมก็จะทำไว้ในไลฟ์สดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปชมขั้นตอนการทำได้ ในไลฟ์สด ชื่อตอน Good Morning ค่ะ ในครั้งนี้แพมก็จะเล่าคร่าวๆนะคะว่าผัดเปรี้ยวหวานวันนี้แพมไม่มีสับปะรดก็เลยใช้ มันฝรั่งอบ ใส่เข้าไปให้มีสีสันนะคะ แล้วก็มีแตงกวาอยู่แล้วเราก็ใส่แตงกวาเข้าไปด้วยเพื่อให้มีความกรอบๆนะคะ ความเปรี้ยวเราไม่มีจาก สับปะรดก็ใส่น้ำส้มสายชูเหยาะลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อม เท่านี้ก็พูดไปน้ำลายไหลไปแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม สามารถชมขั้นตอนการทำละเอียดในคลิป วิดีโอ ไลฟ์สดที่ชื่อ Good Morning นะคะ ผ่านไปเมนูที่2 นี่คือมันฝรั่งอบค่ะ ก่อนจะอบก็คือปอกเปลือกล้าง ผิวให้สะอาด จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แหละท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปต้มในน้ำที่เดือด ต้มแล้วก็ไปสักหน่อยก็เอาไม้อะค่ะ ไม้แหลมเนาะ กดลงไปดูว่าเนื้อของมันฝรั่งสุกหรือยัง ถ้าสุกก็จะกดได้นุ่ม ถ้ายังไม่สุกก็จะกดไม่เข้าค่ะ จากนั้นเราก็ตักมันฝรั่งออกมา ถ้าเกิดเห็นว่านุ่มแล้ว ตักออกมาแล้วก็นำใส่ภาชนะใบนี้เลยค่ะ เข้าไปอบในเตาอบ 250 องศาเซลเซียส ไฟบนไฟล่าง แล้วก็ใช้เวลาอบตั้งไว้ 20 นาทีค่ะ ก็จะได้ความกรอบเหลืองแบบนี้ เห็นหน้าจุดๆอยู่นี้ แพมใส่ ผง ออริกาโน่ลงไปนะคะ กับเกลือค่ะ ทำให้มันฝรั่งนี้ รสชาติกลมกล่อม แพมต้มไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ วันนี้ไม่ใช่ต้ม คือเอาไส้กรอกอีสานเข้าไปอบ ก่อนจะอบก็คือนำไปลวกในน้ำที่ลวกมันฝรั่งไว้แล้วอะค่ะ ตั้งให้ร้อนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาไส้กรอกลงไป ลวกน้ำร้อน พอลวกสักพักเอาขึ้นมานะท่านผู้ชม ผึ่งให้แห้งหน่อยนึง แล้วก็เอาเข้าไปอบด้วยกันค่ะ ก็จะได้สีสันหน้าตาความกรอบของไส้กรอกแบบนี้ค่ะ รับรองกรอบค่ะสูตรนี้ ทานคู่กับแตงกวาสดๆนะคะ แตงกวายังอ่อนอยู่เลยค่ะ สดๆทานอร่อยมากเลย ของหวานท่านผู้ชมคะ ก็ยังอยู่ที่แตงโมเหมือนเดิมค่ะ แต่แตงโมผลนี้จะเป็นแตงโมผลเล็ก รุ่นล่าสุดนะคะ แต่เนื้อของเขาก็ยังแดงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทานรสนี้ไปครบทุกรสท่านผู้ชมวันนี้ก็จะทำให้เราทานอาหารได้อย่าง มีความสุขค่ะ ได้ทานไส้กรอกนี่เป็นเมนูที่ ที่แพมอยากทำนะแต่ไม่ได้ซื้อไส้กรอกมาติดร้านติดบ้านไว้ <laughs> ติดบ้านไม่ใช่ติดร้าน ไม่ได้ซื้อมาไว้ทีนี้พอได้ไปซื้อแพ็คไปเห็นก็เลยอ่ะเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นดีกว่าแล้วก็ทยอยเอาออกมาทำทานเนาะตามข้างซองเขาบอกว่าให้ลวกน้ำร้อนแพมก็ลวกไปนะคะแล้วระหว่างทำไลฟ์สดไปนั้นก็จะมี ท่านผู้ชมเนาะ FC ท่านเข้ามาก็บอกว่า พี่แพมไส้กรอกนี้เราเอาไปลวกเอาไปนึ่งไม่ใช่เอาไปลวกเราเอาไปนึ่งก่อนได้นะคะพี่นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นแบบเหมือนเนี้ยเหมือนไส้อั่วอย่างเงี้ยค่ะเอาไปอบแบบนี้ก็ได้เพราะว่าแพมจะไม่มีเตาที่เป็นเตาถ่านเตาย่างใช้ในช่วงเช้านะคะไม่สะดวกเพราะฉะนั้นช่วงเช้าทำ ในครัวก็จะใช้เป็นเตาอบแทนเพราะฉะนั้นก็อบออกมาได้รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะไม่ได้แตกต่างกันเลยส่วนมันฝรั่งนี่ก็ เราอบ จากมันที่สุกแล้วจะทำให้เราเนี่ย control ความสุกของเขาได้สวยแล้วก็มีผิวที่กรอบแบบนี้นะคะ ข้างในนุ่ม แต่ข้างนอกกรอบ เพราะว่าเขาสุกมาอยู่แล้วเราก็จะทำให้อาหารดูสวยงามค่ะ มองดูแล้วก็จะมี สีสันหน้าตาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคลิกโค้ดเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมจะได้ความ โค้ดไปสุดที่ตรงไหน ได้ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ รับประทาน มื้อเช้า นะคะกรุบกรุบกริบกริบกับไส้กรอกอีสาน ทานคู่กับแตงกวา ทานคู่กับมันฝรั่ง ผัดเปรี้ยวหวานทานกับข้าวได้ค่ะ ส่วนของหวานเราก็ทานแตงโม หวานกำลังพอดี ทานแล้วมีความสุข สำหรับเมนูนี้เช้านี้ Good Morning ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามาชม คลิป ของแพม pamanhappy นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องใหม่แพม pamanhappy นะคะ ที่ค่อยๆเติบโตไปตามความเป็นจริงค่อยๆเติบโตไปกับผลงานที่ทำมาเสนอไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นขอบพระคุณอย่างแท้จริงจากใจของแพม pamanhappy นะคะเรามาเติบโตไปด้วยกันขอบคุณท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ อาริกาโตโกไซมัส 本当にありがとうございます。さよなら。皆さん、友達。Happy days. Have a nice day, everyone. This is the Pam pamanhappy Channel. Thank you for watching and hope to enjoy my video, my next video. ありがとう。 Thank you so much. Bye bye. Bye bye นะคะท่านผู้ชม รักท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทานไส้กรอกด้วยกัน ทานมันฝรั่งด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย